วันนี้จะมาสอนทำเกมพาส เกมพาส ใน Roblox นะครับผม แต่ก็เข้าไปใน Roblox ก่อนนะครับอย่างแรก เข้าไปใน Roblox ก่อนนะครับอย่างแรก กดมาตรงสามจุด ตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาคำว่าคำว่า create นะครับ เข้ามาก็จะเป็นหน้านี้นะครับผม กดตรงสามจุด กดอันนี้ออกนะครับ กดแล้วก็กด dashboard ก็กดนี่ครับผม อันนี้ครับ กดตรง dashboard กดตรงอันนี้ครับสามจุด เลื่อนลงมาครับ คำนี้ครับนี่ คำนี้ครับมาเสร็จ ครับกดไปเลยครับ กด create pass นะครับผม กดเขียนชื่อ เขียนชื่อตามใจนะครับ ผมแบบนี้ก็กด create pass นะครับ สร้างเสร็จนะครับ กดที่อันนี้คลาสกดสามจุดนะครับผม กด sell item for sale แล้วก็กดราคาตามใจเลยครับ อืม แต่เขาจะขายอะไรผม กด save เลยครับ แล้วก็กดออกเลย เข้ามา ก็กดเข้าผมก็สามารถกดเข้า Please Donate เราเข้าไปใน Please Donate ครับ Please Donate กดเข้าเลยครับ เข้ามาครับก็ ผมก็จะตั้ง ผมจะตั้งเบส เบส นี่ เราก็มี ที่ก็จะขึ้นครับ นี่ผมทำไปไม่ได้ แต่ทำมีคนใส่ทำมา ก็สามารถยืนให้ ให้คนมาดูนี้ได้ ก็จบนะครับมันก็บ๊ายบายครับบ๊ายบาย พบเรื่องสกิป